สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกนะ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับที่เราเปลี่ยนรีเลย์นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หายนะ เปลี่ยนรีเลย์ไปก็ยังไม่หาย ยังขับแล้วก็ยังดับอยู่เหมือนเดิม มีคำแนะนำจากพี่ดานายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองถอดกราวแล้วมาขัด แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะ เพราะว่าน่าจะหายนะครับ ตอนนี้ผมก็ยกแบตลงมาแล้ว ยกแบตออกก่อน แล้วก็เห็นมีกราวอยู่ตรงนี้ 1 ตัวนะครับ เนี่ยกราวตัวนี้ เดี๋ยวเราจะขัดตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวอื่นเรายังไม่เห็นนะ ตัวอื่นมันน่าจะเชื่อมที่เครื่องยนต์ เดี๋ยวลองขัดที่ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ก็คือกล่อง ECU นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือกล่องฟิวนะ กล่องฟิวเปิดตัวนี้ คราวที่แล้วเราเปลี่ยนตัวนี้ ตัวรีเลย์ บางคนเปลี่ยนตัวนี้อาจจะหายนะ แต่รถผมเปลี่ยนแล้วยังไม่หายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ถอดฟิวนะ อย่างนี้ เอาไว้สำหรับถอดฟิว อย่าให้หายนะเนี่ย รักษาไว้ได้ดีนะ นี่ก็คือกล่องฟิว ด้านนี้ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าเป็นแปลนของฟิวนะครับ ดูได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะ ฟิวปั๊ม รีเลย์ รีเลย์ต่างๆ ฟิวต่างๆ ที่ไหนนะ ตัวนี้ก็เป็นหม้อน้ำ นี่ก็ตัวคอยจุดระเบิด ซึ่งเปลี่ยนแล้ว นี่ก็สายหัวเทียนยังใหม่อยู่เลยนะ ก็ไม่มีอะไรนะ ตัวนี้ก็คือ Map Sensor ตัวนี้ก็ใหม่กริบเลย ใหม่เลยแหละ ใหม่เลยอะ มันใหม่แทบจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยอะ ตัวนี้ก็พวกระบบของ อากาศต่างๆ ก็ดูปกติหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกราวกัน เดี๋ยวหากราวได้ 1 จุดแล้ว ตัวเครื่องตัวนี้คือเครื่อง eTech 2 นะครับ เครื่อง 16 วาล์ว เครื่อง 1.6 นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ศึกษาเกี่ยวกับกราวมาแล้ว ตามคลิปที่พี่ดนัยส่งมาให้ก็จะมีกราวจุดที่ 1 คือจุดนี้ นะครับ จุดที่ 2 ก็คือจุดนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วก็มีจุดที่ 3 อยู่ตรงด้านหน้า อยู่ข้างในนี้ โอเค มองเห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมครับ ตัวนี้ของผมมีลักษณะร้าวด้วยนะ เดี๋ยวมองจากมุมนี้น่าจะเห็น เห็นไหม เห็นไหม หัวมันร้าว แตกด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับ เกี่ยวกับกราวนะ เดี๋ยวเราลองทำความสะอาดจุดพวกนี้ดูนะครับ 3 จุด จุดที่ 1 2 3 โอเค ลุยกันเลยดีกว่า ฝั่งนี้ก็มีนะครับที่ลงกราวไว้ แต่คงไม่ต้องขัดหรอกฝั่งนี้ เดี๋ยวลองไปทีละจุดแล้วกัน ฝั่งซ้ายไง ฝั่งซ้ายของเครื่องยนต์ โอเค จัดการถอดตัวแรกก่อนแล้วกัน ตัวนี้ โอ้ มันก็น่าจะ มันขาวเลยเนี่ย มันเป็นสีอ่ะ มันก็น่าจะไม่ลงกราวนะตอนนี้ ขัดซะหน่อย โดนจะสี ถ้าเป็นกระดาษทรายก็น่าจะดี หากระดาษทรายก่อนดีกว่า โอเค จริงๆควรจะใช้กระดาษทรายขัดเหล็กนะ อันนี้กระดาษทรายขัดไม้ก็ได้อยู่ ก็แค่พอให้มันถักๆ ขัดที่น็อตด้วย ขัดข้างใน มองเห็นกันไหมเนี่ย ขัดหน่อยแล้วกัน ขัดเฉพาะจุดแล้วกัน สีลอกแล้วมันจะเป็นสนิมไหมเนี่ย กาวมันลงไปตามน็อตอยู่แล้วแหละ ขัดข้างบนก็ได้ น็อตขาวๆเลย ไม่ลงให้มันรู้ไป นี่แหละ มันต้องสัมผัสที่น็อตแล้วก็ลงไปกาวที่ตัวเครื่องยนต์นั่นแหละ แค่นี้มันก็ลงแล้ว ให้มันสัมผัสที่แหวนด้วยก็ได้ โอเค มานี้พอ แน่นปึก ลงกาวแน่นหนึ่ง แน่นหนา ตัวต่อไป ตัวที่อยู่ข้างในนี้ โอ้ย ไขโคตรยาก ไขไว้แน่นมาก ปึกมาก ตัวนี้ผมแค่ ขยับก็พอแล้ว แค่ขยับให้มันพ้นจากสนิมก็น่าจะโอเคแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเบื้องต้นเราเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปก่อน เราว่ากันอีกทีนะครับ เรื่องของการขัดก็มีอยู่ 3 จุดประมาณนี้นะครับ จะหายไหม ไม่หายหรืออีก โอเค จัดการยกแบตกลับที่เดิม อู้หนัก เยี่ยม เครื่องเดินเรียบนะครับ โอเค เราเดินเบาไว้ประมาณ 5-10 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราออกไปเทสข้างนอกกันดีกว่าว่ามัน จะยังคงดับอีกไหมนะครับ AVEO ตัว 2011 ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับป่ะ เดี๋ยวเราไป test ข้างนอกกันว่าดับหรือเปล่านะครับ เอาแค่ออกจากบ้านก่อน